ทำสิ
สวัสดีทุกคน
ทำไมทำไม่ทำทำไมทำไม่ท
สวัสดีนะ สวัสดีทุกคนนะ
ต้องทำทุกคนเหรอเออลิ้นรั่วเดี๋ยวเด้เพชรแน่
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เหรอ เราทำงานอะ
จากการ ไม่เห็นมีเลย
งานของพวกเราคืออะไรเหรอ
อะไร
โครงงาน อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้โอ้โหชื่อโครงงานพวกเราน่ะ มันยาวเหลือเกินนะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอน่ะ
แผนการดำเนินงานอะไร ในอนาคตและข้อเสนอแนะ
นี่เป็นชื่อโครงงานของพวกเรานะ เป็นชื่อโครงงานว่าสกิดเพื่อนสักนิด ร่วมจิตอาสา
ให้ยายเขียนให้ทราย
ใฝ่หาระเบียบวินัย ใส่ใจห้องเรียนนะ
เขียนให้เขาหน่อยรู้สึกว่าเขาเขาเขียนให้ทรายเองอันนี้อะไรอ่ะ
นี่เป็นแบบประเมินตนเองของดิฉันนะ
เอาปากกาให้เขาหน่อย
มีลายเซ็นด้วยแหละ น่ารักไหมล่ะ
นี่ไงดีน
เอาปากกาให้เขา
ให้
ลายเซ็นที่
หน่อย
ดีนคิดแผนการดำเนินโครงงานในอนาคต
รูปหัวใจน่ารัก
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ข้อเสนอแนะของโครงการนี้
เอาดินเร็วๆเดี๋ยวดินนะ ส่งวันนี้นะ
ทำหน้าเลี้ยวนะ
มาเร็วดีน เร็วดีน จะซ้ำเธอหรือเปล่า
อึ้งนะ ว่าจะกลับบ้านนะ ไม่ได้กลับเลยอ่ะ โอ้ยโอเคทำตอนนี้ไปทำงานแล้วนะโดนด่าแล้วอ่ะว่าแล้วไงมานั่งผิดที่แล้ว